สาม ใช่ไหม แต่แบบแบบฝึกหัดนี้นะ ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับรหนึ่งถึงรห้า ตัวหนังสือนะคะ อาจจะเข้มนิดนึงนะ ถ้าอ่านไม่ออกไม่เป็นไร เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ จงยกตัวอย่างนะคะ ข้อได้เปรียบของการย้ายพระนครมาฝั่งตะวันออกนะคะ พูดถึงในเรื่องของด้านยุทธศาสตร์ค่ะ มาหนึ่งข้อนะ ด้านยุทธศาสตร์หนึ่งข้อนะคะ แน่นอนถ้าเป็นอ่าธนบุรีนะคะ จะเป็นเมืองอกแตกถูกไหมคะนะ มีแม่น้ำเจ้าพระยาผ่ากลาง เราย้ายมาอยู่ฝั่งตะวันออกปุ๊บนะคะ ก็จะทำให้ทำไมเอ่ย สามารถมีทำเลที่ตั้งป้องกันข้าศึกได้ดีนะคะ ดังนั้นครูตอบว่าป้องกันข้าศึกศัตรูนั่นเองค่ะ ป้องกัน ข้าศึก ป้องกันข้าศึก ได้ดีกว่า นั่นเองค่ะนะ ต่อไปจ้ะ ข้อสองนะคะ กรุงเทพมหานคร อันนี้จะเป็นชื่อของกรุงเทพนะคะ กรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุทธยามหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรมประสิทธิ์นะคะ เป็นชื่อเมืองราชธานีของราชวงศ์ใดนะ เป็นชื่อเมืองนะคะของราชวงศ์ จักรีค่ะนะ ราชวงศ์จักรี ถ้าน้องอ่านโจทย์ไม่ออกนะคะ เดี๋ยวฟังครูนะ ครูอ่านให้ฟังนะคะ ข้อที่สามค่ะ พระพุทธรูปที่สำคัญนะคะ ในสมัยรัตนโกสินทร์ นะคะ หรือรัชกาลที่หนึ่งนะ และเสด็จอัญเชิญมายังวัดแจ้งนะ คือพระพุทธรูปใด พระ พระแก้วมรกตนั่นเองค่ะ พระแก้วมรกตค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ พระพุทธรูปที่สำคัญในสมัยรหนึ่งค่ะ และได้อัญเชิญมาจากวัดแจ้งนะคะ คือพระแก้วมรกตนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ในความเชื่อของสมมติเทพ ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช อำนาจสูงสุดอยู่ที่ใครคะ สมมติเทพก็คืออำนาจสูงสุดจะอยู่ที่ มหากษัตริย์ค่ะ หรือกษัตริย์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อที่ห้านะคะ พิธีกรรมใดจัดขึ้นเพื่อบรรเทาทุกข์ประชาชนค่ะ เมื่อเกิดโรคระบาดนั่นเองค่ะ และได้ปรากฏชื่อพิธีกรรมในพระราชพิธี สิบสอง เดือน บทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ห้า เราเรียกว่าพิธีอาพาธพินาศค่ะ พิธีอาพาธพินาศนะคะ เรามาต่อข้อที่หกค่ะ กษัตริย์ที่ดีต้องตั้งอยู่บนเงื่อนไขธรรมะหรือคุณธรรมในการปกครองไพร่ฟ้า และต้องใช้ธรรมวิชัยในการเอาชนะประเทศต่างๆ ตรงกับหลักแนวคิดใดนะคะ ก็แนวคิดของธรรมราชาค่ะ ธรรมราชาราชาผู้ทรงธรรมนะคะ ธรรมราชา นะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อที่เจ็ดค่ะ วชิรานภิกขุนะคะ ขอโทษค่ะ วชิยานนะคะ วชิยานภิกขุ เป็นพระนามขณะที่ทรงออกผนวด ตรงกับกษัตริย์รัชกาลที่เท่าไหร่นะคะ คือรสี่นั่นเองค่ะ วชิรยานภิกขุนะคะ เป็นพระนามตอนที่ท่านกำลัง เอ่อ ทรงออกผนวดนั่นเองค่ะ ข้อที่แปด มณฑลเพ ขอโทษค่ะ มณฑลเทศาภิบาล มีความสำคัญอย่างไร อ่า มณฑลนะคะ เทศาภิบาล มีความสำคัญก็คือว่าในสมัยรัชกาลที่ห้านั้นน่ะ ได้มีการปฏิรูปการปกครองนะคะ เป็นส่วนภูมิภาคนั่นเองค่ะ นะ อ่ะ รอห้าแล้วกันนะคะ อ่า มีการปฏิรูปการปกครอง เป็นส่วนภูมิภาคนะคะ เป็นส่วนภูมิภาคนะ มณฑล อะไรเงี้ยค่ะ มณฑล อ่ะ จังหวัดนะ อำเภอ ตำบล หมู่บ้าน แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาคำว่า โรงสกุลหลวงนะคะ โรงสกุลหลวงนะคะ เป็นคำที่ปรากฏในรัชกาลที่เท่าไหร่ รัชกาลที่ห้านะคะ และมีความสำคัญอย่างไร และมีความสำคัญอย่างไรนะคะ คือกษัตริย์นะคะ มีความคิดที่จะสร้างโรงเรียนเพื่อพัฒนาคนหรือฝึกข้าราชการเนี่ยนะคะ เออ ให้มีความรู้มีความสามารถนั่นเองค่ะ นะ เอาเป็นว่า กษัตริย์นะคะ สร้างโรงเรียนเพื่อพัฒนาฝึกข้าราชการให้มีความรู้อะไรเงี้ยค่ะนะ มีความสำคัญคือเป็นโรงเรียน เป็นโรงเรียนเพื่อพัฒนาข้าราชการค่ะ ซึ่งชื่อโรงเรียนคือตำหนักสวนกุหลาบนั่นเองค่ะ เรามาต่ออีกหน้าหนึ่งนะคะ สมรภูมิลาดหญ้านะคะ สมรภูมิลาดหญ้านะคะ ตรงกับสงครามใดในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ เราเรียกว่าสงครามเก้าทัพนั่นเองค่ะจากภาพตรงนี้เป็นภาพเกี่ยวกับฤาษีดัดตนนะคะ มีความสำคัญนะคะ มีความสำคัญในด้านของการแพทย์นะคะ การแพทย์แผนไทย อ่ะ ครูเขียนคำว่าการแพทย์แล้วกันนะ ในด้านของการแพทย์ค่ะนะคะ ในการยืดเส้นนะคะ จับจุดนะคะ อยู่ อ่า มีวัดโพค่ะ มีการจารึกอยู่นะคะ นะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบสองค่ะ จงยกตัวอย่างพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ห้า ทรงมีดำริให้สร้างเพื่อการคมนาคมและการขนส่งในระยะไกลก็คือรถไฟนั่นเองนะ รถไฟนะคะ นะ ก็จากกทมนะคะ ถึงโคราชนั่นเองค่ะ นะ อ่ะ ต่อมา อันนี้ครูพูดเพิ่มเติมนะคะ ก็มีการใช้ไฟฟ้าถูกไหมนะคะ ที่ที่แห่งแรกนะคะ ก็คือพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนั่นเองค่ะ ต่อมาครับ ข้อที่สิบสามค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันใด สอดคล้องกับเหตุการณ์ เอ่อ เกี่ยวกับพระเจ้า พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ และก็ปรินิพพาน คือวันไหนเอ่ย วันวิสาขบูชานั่นเองค่ะ เรามาดูตอนที่สองกันนะคะ เขาให้ตอบถูกแล้วก็ตอบ เอาเป็นว่าครูจะตอบถูกหน้าข้อที่ถูกแล้วก็ผิดนะคะ ข้อที่ผิดนะ โอเค ไป พร้อมกันนะ การใช้เทคนิคการเขียนภาพแบบนะคะ perspective นะคะ เป็นเทคนิคที่ได้จากยุคกรีกโรมัน และรัชกาลที่สองทรงเอามาเขียนในงานจิตรกรรมฝาผนังที่วัดอรุณใช่หรือเปล่านะคะ คำตอบคือไม่ใช่ค่ะ นะ ไม่ใช่นะคะ ต่อไปค่ะที่สองค่ะ นายแพทย์แดนบิชเบลลี่นะคะ เป็นนายแพทย์ชาวอเมริกันที่เข้ามาเมืองไทยในสมัยรสาม เป็นนายแพทย์ผู้เริ่มบุกเบิกนะคะ วิทยาการทางการแพทย์หลายอย่างในไทยเลย เช่นการผ่าตัดในประเทศไทยเป็นครั้งแรก การปลูกฝีและมีส่วนผลักดันให้สตรีหลังคลอดนะคะ เลิกอยู่ไฟ ถูกต้องนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สามนะจ๊ะ ส่วนที่สัญญาที่ทำให้สยามเราเนี่ยนะคะ ต้องเสียเปรียบการค้าในสมัยรสาม คือสนธิสัญญาเบอร์นี่ใช่ไหม คำตอบคือผิดค่ะ ไม่ใช่นะคะ นะ สนธิสัญญาที่เราเสียเปรียบนะคะ สนธิสัญญาเบลริงนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ งานหัตถศิลป์ งานหัตถศิลป์ คืองานศิลปกรรมชั้นสูงประเภทงานประเภท ปราณีตประณีตศิลป์ที่เป็นภูมิปัญญาของคนไทย คำตอบคือถูกนั่นเองค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะ ข้อที่ห้า ลิลิตเพ็งพ่าย แต่งโดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส เพื่อถวายเกียรติแก่รัชกาลที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือ ผิดนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ห้า ได้มีการยกเลิกระบบการผูกขาดสินค้า อันเนื่องมาจากสนธิสัญญาเบลริง อันนี้ผิดนะคะ ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเปรียบเทียบหน่วยงาน สมุหนายกจะเปรียบเทียบกับกระทรวงมหาดไทยในปัจจุบัน ถูกต้องนะคะ และต่อมา อิทธิพลของศาสนาพุทธ ส่งผลให้สถาบันพระมหากษัตริย์มีฐานะเป็นสมมติเทพ คำตอบคือผิดนะคะ สมมติเทพนะคะ ไม่ใช่ของศาสนาพุทธนะคะ แต่เป็นของศาสนา พราหมณ์ฮินดูนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อ่า ถ้าน้องๆอ่านไม่ออกนะคะ ถ้าเป็นตัวหนังสือที่มันสีดำแบบนี้นะคะ ให้น้องๆฟังครูทำความเข้าใจ